สรุปสุดท้ายพอเรา diet ไปสักพักหนึ่งเราก็จะยอมแพ้เราก็จะกินแบบไม่บรรยะบรรยังเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเราไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายเราได้สรุปสุดท้ายก็คือกลับมาอ้วนกว่าเดิมจ้ะนะคะนี่คือบทสรุปของการที่แบบทำไมถ้าเราแบบจะลดน้ำหนักนะคะเราถึงไม่ควรที่จะ diet สวัสดีค่ะ 5 เหตุผลที่เราไม่ควร diet นะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะลดน้ำหนักนะจ๊ะ diet ในที่นี้หมายถึงว่าเราจะกินน้อยลงอย่างนี้ใช่ไหมบางทีเราไปอธิบายเขามันก็อาจจะต้องแบบใช้เวลาในการอธิบายใช่ไหมก็วันนี้ถ้าจะให้แบบสั้นให้กระชับลงเนี่ยนะคะอย่างน้อยนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบ่งปันข้อมูลแชร์ข้อมูลให้เพื่อนว่าเอ้ยทำไมฉันถึงแบบน้ำหนักลงได้โดยที่แบบฉันก็ไม่ต้องอดอาหารนะจ๊ะนะคะคืออดอาหารในที่นี้หมายถึงว่าฉันก็แบบไม่ต้องจำกัดจำเขี่ยในการกินแบบกินนิดๆหน่อยๆเราก็ต้องแบบว่าไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมันมีเหตุผลอะไรนะวันนี้ก็คือจะให้5ข้อนะคะว่าทำไมถ้าเกิดว่าเราจะลดน้ำหนักเนี่ยเราไม่ควรที่จะไดเอทคือไม่ควรที่จะแบบกินน้อยๆกินเอาแค่แบบ พอหายหิวก็พอละอะไรอย่างเงี้ยนะคือไดเอทมันคือลดปริมาณการกินลงใช่ไหมอย่างน้อยนะคะเราก็จะได้แบบอธิบายได้แชร์ได้แบ่งปันเป็นนะคะ5เหตุผลที่เราไม่ควรไดเอทนะข้อแรกเวลาที่เราไดเอทเนี่ยมันจะไปทำให้เราอะหิวมากขึ้นการที่เราไดเอทหมายถึงว่ากินน้อยลงเนี่ยเรานึกดูว่าสมมติว่าในแต่ละวันเนี่ยเนาะปกติแล้วเนี่ยเราก็ควรจะกินอาหารที่ให้พลังงานใช่ไหมคะอาหารที่ให้พลังงานของเราก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากินน้อยลงอย่างที่แบบคลาสสิกสุดๆเลยนะที่เห็นก็คือว่าบางทีกินข้าวแบบครึ่งจานเขี่ยๆเอาหรือซื้อข้าวมาจานหนึ่งแบ่งครึ่งกินครึ่งเดียวพอกลัวอ้วน แบบนี้แหละเรียกว่าแบบลดปริมาณการกินลดทั้งปริมาณลดทั้งคุณภาพนี่ก็อาจจะเป็นแบบเดิมๆอยู่แล้วแหละเนาะก็คือบางทีเราอาจจะแบบกินคาร์โบไฮเดรตที่แบบเป็น bad carb ซะเยอะอย่างเช่นพวกข้าวขาวน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะแต่ทีเนี้ยมาลดปริมาณลงอีกแปลว่าพลังงานที่ร่างกายจะได้เนี่ยมัน ก็จะลดลงไปอีกนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา diet มันจะทำให้เราอะหิวมากขึ้นเพราะอะไรก็ตามที่ร่างกายเราอยากได้โดยเฉพาะโปรตีนนะจ๊ะคือโปรตีนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกพึงพอใจเวลาที่เรากินอาหารคือความอิ่มเนี่ยพวกเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ปริมาณนะแต่มันขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารด้วยจ้ะให้พวกเรามารู้จักคำว่าคุณภาพอาหารด้วยนะไม่ใช่แค่ปริมาณอย่างเดียวก็เลยให้ดูว่าระหว่างไขมันกับโปรตีนนะคะพวกเราเลือกกินอะไรมันมีงานวิจัยออกมาแล้วถึงแม้ว่าเราจะเลือกกินน้ำมันนะคะถ้าเรากินน้ำมันเนี่ยเข้าไปเราอิ่มก็จริงแต่มันเป็นความอิ่มที่แบบไม่มีความสุขเพราะว่าความสุขของการกินน่ะมันเกิดจากโปรตีนการที่เรามีความรู้สึกว่าอิ่มและหยุดกินได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดกับอาหารทุกประเภทคือคาร์โบไฮเดรตมันไม่ได้ทำให้เราอิ่มนะแต่ว่ามันทำให้เราเพลิดเพลินเราก็จะกินได้เรื่อยๆนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่กิน low carb ถึงน้ำหนักลงเร็วนะคะข้อ2ก็คือการที่เราอะลดการเผาผลาญในร่างกายลงนะคือข้อนี้เราเคยคุยกันแล้วแหละนะคะหมอเคยไลฟ์เรื่องนี้นะคะว่าทำไม คนที่ลดน้ำหนักโดยการกินน้อยๆเนี่ยนะคะถึงไม่ค่อยผอมสักทีถึงผอมยากเอาง่ายๆคือช่วงแรกๆมันก็อาจจะน้ำหนักลงไปนะแล้วก็ถ้าเราไม่เข้าใจหลักการเรื่องของการทำ intermittent fasting แล้วก็ไม่รู้ในเรื่องของประเภทของอาหารว่าอาหารประเภทไหนเป็นอาหารที่แบบมีคุณภาพที่ดีและไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็ลดปริมาณการกินพอเราลดปริมาณการกินลงร่างกายมีพลังงานที่จะใช้น้อยลงใหม่ๆแรกๆน้ำหนักตัวจะลดลงแน่นอนนะคะเพราะว่าร่างกายพลังงานฉันเหลือเฟือฉันก็เอาของเก่าออกมาใช้ได้แต่แค่ช่วงแรกหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพบว่าผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งนะคะน้ำหนักจะเริ่มนิ่งมาข้อ3นะคะมันเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้สูญเสียมวลกล้ามเนื้อหลักใหญ่ใจความในการลดน้ำหนักข้อหนึ่งที่หมอย้ำแล้วย้ำอีกนะกับทุกคนว่าถ้าอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ผลนะคะต้องพาร่างไปบวงสรวงด้วยนะจ๊ะนอกจากที่แบบเราจะดูแลเรื่องของอาหารการกินแล้วก็การทำฟาสติ้งแล้วเราต้องพาร่างไปบวงสรวงนั่นก็คือติดตั้งเตาเผาไขมันนั่นก็คือกล้ามเนื้อของเราด้วยเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยถ้ายิ่งมีเยอะ จะยิ่งเพิ่มการเผาผลาญไขมันได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งกล้ามเนื้อมีเยอะเราก็จะผอมลงเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไป diet ในที่นี้คือกินน้อยนะคะโดยเฉพาะไปกินโปรตีนซึ่งเป็นวัตถุดิบในการสร้างกล้ามเนื้อน้อยลงด้วยเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ากล้ามเนื้อมันก็อาจจะหายไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ทำ resistance training หรือคนที่ไม่เล่นเวทยิ่งแยกเข้าไปกันใหญ่เลยนะคะก็คือปกติไม่ได้ใช้กล้ามเนื้ออยู่แล้วเอางี้พูดให้เห็นภาพว่ามันก็มีแนวโน้มจะฟีบจะลีบอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วดันไปลดโปรตีนซะเยอะด้วยนะคะหรือแบบไม่กินโปรตีนแล้วไปกินแต่คาร์โบไฮเดรตด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้พลังงานที่ได้มันจะเท่ากันก็เถอะแต่คุณภาพแบบคนละเรื่องอะคนกลุ่มนี้ที่ลดการกินโปรตีนลงพร้อมกับการที่แบบไม่เล่น weight training ด้วยเนี่ยนะคะกล้ามเนื้อก็จะยิ่งลีบฟีบฝ่อลงไปเขาพบว่าคนที่กินโปรตีนน้อยแล้วก็ไม่ใช้กล้ามเนื้อเล่น training ต่างๆน้ำหนักตัวที่ลงมาเนี่ยนะคะ 30-50% เนี่ยอาจจะเกิดจากมวลกล้ามเนื้อในร่างกายที่มันหายไปร่วมกันกับพวกอย่างอื่นในร่างกายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายปกติแล้วร่างกายเราไม่ได้ดึงกล้ามเนื้อออกมาใช้หรอกนะถ้าแบบมันไม่ได้ถึงขั้นวิกฤตจริงๆนะคะปกติแล้วมันจะต้องดึงแบบไขมันออกมาใช้คือในคนที่แบบงดการกินลงแบบตัดมีโอกาสที่ร่างกายโดนผลักเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วมันก็จะต้องแบบดึงกล้ามเนื้อออกมาใช้แต่ไม่เหมือนกันกับคนที่ทำ IF นะแบบที่หมอสอนไปก็คือว่าทำ 4-4-12 หรือ 8/16 โดยที่จัดหน้าตาอาหารการกินแล้วมีโปรตีนครบจบในวันเนี่ยนะคะอันนี้เราจะไม่เกิดกระบวนการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อแน่นอนถึงแม้ว่าเราจะฟาสวันหนึ่งกินมื้อหนึ่งมื้อเดียวเองก็ตามนะแต่ถ้าเกิดว่าอาหารในมื้อน่ะเรามีปริมาณโปรตีนที่เพียงพอร่างกายเราจะไม่มีวัน ทำร้ายตัวเองโดยการดึงมวลกล้ามเนื้อออกมาใช้ไม่มีทางนะคะข้อที่4ก็คือการไดเอทเนี่ยมันจะไปลดพลังงานแล้วมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตของเราอะลดลง นะคะนี่คือเหตุผลว่าถ้าเกิดเราอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยนะคะเราไม่ควรที่จะไดเอทเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไดเอทพลังงานในแต่ละวันเรามันจะน้อยลงใช่ไหมประสิทธิภาพการทำงานก็น้อยเราจะรู้สึกเหนื่อยง่ายเราจะรู้สึกยอมแพ้ง่ายเพราะว่าร่างกายเรามันไม่มีแรงก็ไม่ได้กินอะไรมันจะเอาแรงที่ไหนมาถูกไหมคะแล้วก็สารอาหารก็ไม่ครบนะคะการทำงานในแต่ละวันเนี่ยอย่าไปพูดถึงว่าจะพาตัวเองไปออกกำลังกายเลยนะคะเอาตัวเองให้ทำงานที่ได้รับมอบหมายในแต่ละวันหมายถึงงานประจำที่ทำอยู่เนี่ยบางทีมันก็หมดแรงแล้วขนาดกินแล้วบางทียังหมดแรงอันนี้ไม่กินก็จะยิ่งแบบไม่มีแรงเข้าไปใหญ่ถูกป่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบรู้สึกแบบกินน้อยนะคะใครที่กินน้อยก็จะรู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่มีแรงจนถึงขั้นแบบซึมเศร้าได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีผลต่อในเรื่องของอารมณ์ของเราด้วยนะคะมาถึงข้อสุดท้ายมันมีผลกระทบต่อฮอร์โมนทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราอ่ะมันแปรปรวนซึ่งฮอร์โมนจริงๆมันมีอยู่หลายตัวมากมันไม่ใช่แค่เรื่องของฮอร์โมนอินซูลินที่มีผลกระทบเรื่องความอ้วนนะแต่ถ้าเรา diet มันจะมีผลกระทบต่อเรื่องของไทรอยด์ฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับในเรื่องของระบบเมตาบอลิซึมของร่างกายนะจ๊ะเรื่องของการเผาผลาญงั้นถ้าเรากินน้อยฮอร์โมนไทรอยด์เราจะเพี้ยนนะคะแน่นอนว่ามันทำให้ระบบการเผาผลาญเราอ่ะมัน drop ลงมีผลต่อฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดเพราะเวลาที่ร่างกายได้รับพลังงานน้อยในขณะที่แบบจะต้องมี activity ในการทำแต่ละวันเยอะมากนะคะ ร่างกายจะเกิดความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่มันเป็นความเครียดที่แบบอยู่ข้างในเราอะนะพลังงานที่เราให้ไปมันน้อยแต่สิ่งที่จะต้องใช้ไปมันเยอะนะคะเกิดผลกระทบต่อฮอร์โมนเลปตินเลปตินคืออะไรมันคือฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความหิวความอิ่มของร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากินน้อยๆมันไม่อิ่มอยู่แล้วนะคะมันไม่อิ่มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนเลปตินเนี่ยมันก็แบบเพี้ยนนะคะมันไม่เกิดการสมดุลของฮอร์โมนเลปตินนะคะแล้วก็มีผลต่อในเรื่องของฮอร์โมนเพศเอสโตรเจนเทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนก็ในผู้หญิงเทสโทสเตอโรนก็ในผู้ชายนะคะจะมีผลต่อเรื่องของฮอร์โมนเพศด้วยนะคะแล้วก็ส่งผลต่อในเรื่องของอารมณ์ของเราด้วยนั่นแปลว่านะคะฮอร์โมนพวกนี้เวลาเขาทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็จะทำงานกันเป็นไปพร้อมๆกันอยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะรวนไปหมดเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา diet นะคะนอกจากพลังงานที่ได้น้อยแล้วระบบการเผาผลาญโดยรวมมันก็จะลดลงและฮอร์โมนต่างๆมันก็เริ่มเพี้ยนส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของเราสรุปสุดท้ายพอเรา diet ไปสักพักหนึ่งเราก็จะยอมแพ้เราก็จะกินแบบไม่บรรยะบรรยังเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเราไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายเราได้สรุปสุดท้ายก็คือกลับมาอ้วนกว่าเดิมจ้ะนะคะนี่คือบทสรุปของการที่แบบทำไมถ้าเราแบบจะลดน้ำหนักนะคะเราถึงไม่ควรที่จะไดเอทเพราะว่ามันอาจจะได้ผลแค่สั้นๆระยะแรกแต่สุดท้ายเราก็จะกลับมากินมากกว่าเดิมแล้วก็สำหรับในเพจนี้นะจ๊ะใน YouTube นี้เราก็จะมาเจอกันทุกจันทร์อังคารศุกร์ตอน 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีวันศุกร์นะจ๊ะทุกคน Love you วันนี้ไปก่อนนะคะค่ะบ๊ายบาย